หลายๆคลิปที่เพื่อนๆทุกคนเห็นผมทำคลิปฟอร์เรนเนี่ยก็จะเป็น skin นี้ถูกไหมครับ แต่ว่าทุกคนน่าจะเบื่อกันแหละ มีข่าววงในรายงานผมเข้ามาว่า ตอนนี้มี bug skin ฟอร์เรนลำโคตรเร็ว นี่เลย skin อุลตร้าแมนเซเว่นนะครับ พูดไปเดี๋ยวหาผมโกหกเฮ้ยบาสแม่งหลอกเด็กอีกแล้ว จริงไม่ใช่นะครับ อันนี้คือสายตรงรายงานเข้ามาเมื่อกี้เลย ผมก็เลยอยากมาทดสอบว่ามันลำพิ้วจริงหรือเปล่า มี bug เหมือน skin อื่นหรือเปล่านะครับ ต้องไปลองดู พูดแย้ปวดฟัน เดี๋ยวหาว่ากูโกหกอีก ไปดูในเกมนะครับ ใหม่ Golden เติมเกม สามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ goldentermgame.com ได้แล้ววันนี้ เติมได้เติมดี เติมไม่มีอั้น ปรับราคาใหม่สุดคุ้มยกแผง ในเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า 50 แพ็คคูปอง เติมเข้าไวภายใน 5 นาที และอย่าลืมแอดไลน์ @golden เติมเกม และเพจ Golden เติมเกม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจ ลดราคาสุดคุ้มขนาดนี้ อย่าพลาดกันนะครับ เล่นตัวเดิมๆ skin เดิมๆ แล้วรู้สึกเบื่อกำลังมองหา skin rare skin สวยๆ ต้องแอดมินต้น อย่าลืมมาแวะชมกันนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่เข้ามาดูยังไม่กดไลค์กดติดตามช่องผม ยังไม่กดแชร์ ยังไม่คอมเมนต์ก็ฝากด้วยนะครับ เวลาผมเล่นฟอร์เรนเนี่ยผมจะตั้งค่าช่องแรกนะ และประมาณนี้เลยครับ <laughs> เล็งเป้าอัจฉริยะเฮียมึงเอาเข้ามาทำไมเนี่ย กูอยากรู้ว่าไม่รู้ว่าจะเอาเข้ามาแล้วเหรอวะ GM สมดุลเกมให้ได้ก่อนไหมช่วงเนี้ย ผมว่าเกมเนี้ยเราเจอซานิดเว้ยรองเท้าลด cooldown เดี๋ยวมันเจอผมแน่ อุ้ย โอ้โหโคตรพิ้วเฮียอันนี้เวอร์ไปนะ ที่ผมว่ามันก็เหมือนเดิมทุก skin นั่นแหละครับ แต่ว่าที่มันดูเหมือนช้าเหมือนเร็วอ่ะ มันอยู่ที่แอนิเมชันของ skin นั้นๆน่ะแบบเอฟเฟกต์มันต่างกันไงแต่ละตัว นั่นแหละครับ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าบาง skin มันช้าบาง skin มันเร็ว แต่ว่าไอ patch เนี้ยผมรู้สึกว่ามันลำหน่วง แล้วก็มันช้าลง อันนี้จริง จากการสัมผัส เฮ้ยแต่ว่าผมว่ามันก็เล่นได้อยู่นะ ผมแทบไม่ได้เล่นอุลตร้าแมนเลยนะเว้ย ตั้งแต่แบบ season เนี้ยแทบไม่ได้จับเลยนะครับ และน่าจะไม่มีคลิป skin อุลตร้าแมนเลย ของฟลอเรนติโน่ที่ผมทำเนี่ย น่าจะเป็นคลิปแรกอะเวอร์นะอุ้ยผมว่ามันก็ลื่นๆดีนะดาบฟ้าแล้วกันนะครับ เอาเรื่องว่ะ แสดงว่าวงในรายงานมาน่าจะเป็นเรื่องจริงละ ติดตามข่าวสารจากช่อง baswinX2 ใครอยากไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ สาระดีๆจากคลิปผมกดติดตามไว้เลยครับ เพจด้วย baswinX2 ใครยังไม่กดติดตามเข้าไปกดติดตาม เฮ้ย อุ้ยทำไมซานิมันสับผมแรงจังวะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
น่าจะเป็นเกมแรกด้วยที่ผมเจอซานิส offlane อะซีซั่นเนี่ย ผมเล่น ID เนี่ยโอ้ดาวโคตรวนกูท้อ มาดิ เฮ้ย อีกดอกเข้าหัว หัวแตก
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เจอ step flick ดอกเข้าหัวดิ ต่อให้มันจะโยกหลบผมก็ตามไปปาดอกเข้าหัวมันตายอยู่ดีนะครับ
Abyssal Dragon ให้ที
คิดว่าฝั่งตรงข้ามเป็นพวกเขมร มันเจอผมแน่ เฮ้ยผมว่ามันผิวนะเว้ย ใครไม่มี skin นี้บอกเลยว่าโคตรพลาด skin โคตรเท่ลำโคตรผิว อาจจะไม่ได้ดูเร็วขนาดนั้นแต่ว่ามันแบบมันดู smooth อ่ะมันดูแบบมันดูลื่นขึ้นอ่ะ อุ้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เขมรมันจะเอาวะ มึงมีแค่ดาบโง่เนี่ยมึงจะมาสู้กับดาบเลี่ยมทองกูวะมึงดูดาบกูมีแสงนะเว้ย เฮ้ยไอที่ซานิสมันถือมันเขาเรียกว่าดาบป่าวะมันเรียกว่าดาบหรือว่าเขาเรียกว่าหอกวะ จะอะไรก็ช่างเถอะครับ ก็สู้มันก็สู้ดาบผมไม่ได้อยู่ดีอ่ะดูดีดาบผมมีแสงนะเว้ย รู้จักหรือเปล่า ตีบวก10มาแล้วอ่ะ มีดาบบวก0มันจะมาสู้กับดาบบวก10ผมได้ไงวะ โอ้แต่ผมไม่ได้เติมเลนเพื่อนเลยวะแต่จริงๆไม่จำเป็นต้องเติมก็ได้ครับเพราะว่า เพื่อนเราเขายืนได้นะ เฮ้ย กูไม่ขึ้นไปเอามังกรวะ โอ้ โอเคไม่เป็นไรครับเสียมังกร เสียมังกรได้ dark warp ด่วนเลย เฮ้ย โอ้ผมเบื่อกับระบบ warp ว่ะ ไม่ทำให้มันใหญ่ๆหน่อยวะ GM warp ฟรี
skill 2ยังไม่พร้อม
เนี่ยแต่ตัวที่เราต้องระวังเนี่ยคือไอ้นี่เว้ยยุ้ย ห้ามโดนแบบห้ามโดนทุก skill อะ ผมเจอคนหนึ่งที่แบบเล่นโคตรดีเขาพยายามตัดเลือดผมอะไม่ให้เข้า fight แบบจังหวะที่ผมจะไปรวม fight อะไรเงี้ยเขาจะเล็งผมเป็นพิเศษแล้วมันจะโยน skill โคตรแม่น อยู่เลือดผมเต็มๆเนี่ยเหลือประมาณ 40% เข้า fight ผมตุย ไปอีกมาแล้ว ตายหนึ่ง ฟิกโยกฮะ กลับไปสวน <coughs> อะไรเพื่อนกูรับ skill หมดแล้ว สวยเว้ย โอ้ผมกะจะ flick โยกหลบ skill ล่างกูแตก เติมไฟเดียวล่างแตกเลย โอ้ซานิสมันไม่เติมเลนเพื่อนบ้างวะมึงไม่สงสารเพื่อนมึงนึกไงเนี่ย ผมเมื่อกี้ผมอาจจะตัดสินใจพลาดไปหน่อยนะครับ น่าจะสวนตั้งแต่ตอนแรกวะผมก็จะแบบ flick หลบ skill ไงเท่ๆแล้วกลับไปสวนเนี่ย flick ติดคือ ได้เขาวะ ก็ไม่เป็นไรครับผม เอาคืนได้เอาคืนได้ แลกล่างกับบนก็ถือว่าคุ้มนะครับเมื่อกี้เราได้มากี่คิวประมาณ4คิว เปิดแบบทีเผลอ แม่ง flicker ถ้าเมื่อกี้มันไม่ flick มันโดนผมลำคาบ่อละ มาดิ มาดิแต่ว่ากันเราป้าเพื่อนโห มันมีพวกว่ะ โอ้มีพวกแล้วกด skill วิ่งหน้าตั้งใส่กูเลยนะไอ้สัตว์ เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ โหแม่งทีมผมมันเล่นดีกันนะเว้ย carry มัน solo queue อะเมื่อกี้ เอา แล้วมันไปโดนซานิสแล้วไอ้ซานิสมันไปโดน carry ผมยิงตาย สงสัยเกมนี้บาสวินมีดวงว่ะเจอทีมดีละ เนี่ยครับ ถ้าเจอทีมแบบเนี้ยเราเล่นง่ายเลยแบบถ้าเราทำเลนแล้วก็ทำเลนได้สบายนะครับ ฝั่งตรงข้ามมันไป gank แต่ว่ามันตายก็เลยเสียเลนให้เรานะครับ ยึดมาให้หมด ต้องยึดพื้นที่นะครับตีเขมรแม่งตีให้ตาย เนี่ยเอามาให้หมดเลยบ้านมันเนี่ย โห แต่มันเกิดกันเร็วจังวะ ไอเหม็นมันเหลี่ยมเยอะนะเดี๋ยวมึงเจอกูแน่ เอามาให้หมดเว้ย เอ้ยถอยทับถอยทับถอยทับเพื่อนใจเย็นใจเย็นโอ้โหคาเฟนี่กูเลือดได้น้อยก็ห้าวเกิน โอ้ ดึงใครละลูกถอยถอยเว้ย ถอยทับถอยทับ กินข้าวกินน้ำก่อนเว้ย ค่อยกลับไปลบต่อ ถอยถอยถอย นี่ ผมเป็นแบบฟลอเรนติโนแนวหน้าเลยนะครับผมพร้อมลบเสมอเฮ้ย สวยเพื่อน ตายหนึ่ง โอ้ โอ้ โห ถ้าอีนี่มาผมไม่ไหวนะอีลินเอ้ยไม่ใช่อีลินยุ้ย ไม่มีทอยนะครับผมเมื่อกี้ถ้าผมโดน skill แบบเข้ากลางตัวเนี่ยยังไงก็ไม่เหลือนะครับ เอามันยากอะถ้ามันมีอันติอะ คิวเลนจะเข้าไปข่วนอะ ทอยนะครับชิ้นต่อไป
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เอาเลยเว้ย ค่อยๆค่อยๆดันเลนเข้าไปเรื่อยครับไม่ต้องรีบนะเวลาเล่น เดี๋ยวนี้คนเล่นเกม RV เก่งขึ้นเยอะไม่ว่าจะแรงคอมแรงคอน ผมรู้สึกว่ามันตึงแบบมันตึงกว่าเดิมอ่ะ เปลี่ยนตั้งค่านะครับผมตรงกลางฮะ โห บาสวินโดนเหม็นเปิด ก่อนได้ปูดมาดิครับ โห ไอเหม็นมันเล่นทีเผลอว่ะ ได้ โดนกู แม็กสับกูแบบทีเผลอพวกคอนเก๊ มันตั้งชื่อบอกตัวเองเปล่าวะ พวกคอนเก๊ ตอนนี้ซานิสมันน่าจะโดนฝั่งมันด่าอยู่อะ โห มึงโหดกันเกินเพื่อนถอยถอยถอยเว้ยปั๊มดาว2ดาว ดาวเดียวไม่คุ้มเว้ยเอาเหรียญทองก่อนดิ
ระวัง Dark Slayer ให้
ถอยเว้ยถอยเว้ย เอาเหรียญทองก่อน2ดาวจะได้คุ้ม เฮ้ยถ้ามึงรีบจบมันได้ดาวเดียวนะเว้ยเพื่อน อย่างน้อยแผ่นนี้หาทีมกดสัก 2-3 คนเนี่ยอย่ากดโซโล่เลยเชื่อผม มาดีอยากโดนเหม็นเปิดว่ะโอ้ ว่าแหละคนนี้แม่งโยนแม่น มันโยน skill ผมแบบชุดเดียวอะครึ่งหลอด ต้องรอมีทอยอะ เผลอๆทอยไม่เงาตัวนี้ไม่อยู่เลยนะเว้ยถ้าเจอไอ้พวกโยน skill แม่นๆนะครับ เอา ปาดอกเข้าหัว โห มาดิกูมีพวกเว้ยตายหนึ่ง กูได้เหรียญทองเปล่าวะตอนนี้ผม5 kill อย่างน้อยอ่ะผมต้องได้ประมาณ10 kill ตายไม่เกิน2ตัวเหรียญทองแน่2ดาวชิวๆ เผลอๆถ้าได้ MVP มีบัตรแบบมีบัตรเลื่อนดาวอ่ะ ได้เป็น3เผลอๆอาจได้4 1เกม เปิดก่อนได้ปูด ตาย ตาย มาดิ สุดแล้ววะ ผมโดน skill อะไรตายวะ โอ้อะไรเพื่อนสวยยกตี้ ฐานทัพฟ้าน้ำพุสีฟ้า บาสวินโดนปืนใหญ่ยิงว่ะโอ้ มีปืนใหญ่แค่นั้นแหละครับที่หยุดฟอร์เรนผมได้อะตอนเนี้ยมาดิ ไอ้พวกแบบพลทหารไอ้พวกเนี้ยเอาผมไม่อยู่หรอกครับมีแค่ปืนใหญ่อะถ้ามันยิงโดนผมผมก็ตุยอะ ได้เหรียญเงินไป อุ้ยแต่ได้2ดาว โอเคครับผมยังดีที่ผมได้2ดาวนะเกมเนี้ยโอ้5ดาวแม่งดาวโคตรวนเลยเหี้ย แต่ <coughs> ไม่เป็นไรครับคือเดี๋ยวนี้ผมไม่ได้เล่น ID เดียวไงผมเล่นประมาณแบบเป็น10 ID อ่ะ ดาวมันก็เลยแบบยังไม่ถึงไหนสักทีนะครับผมก็จะเล่นวนๆกันแบบเนี้ยครับ <laughs> ผมว่าซานิสแม่งโดนด่าแน่เดี๋ยววะซานิส06ไบโอ06โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับแม่งกูสงสารไอ้นี่ว่ะยุ้ยเนี่ยมันเล่นดีนะเว้ยแบบเล่นดีคนเดียวแต่มันมีตัวโยน 3-4 ตัวมันก็แบกไม่ไหวนะแต่ทีมผมแม่งเล่นดีทุกตัว เนี่ยครับ ถ้าเราเจอทีมดีมันก็จะดีแบบนี้เลยถ้า solo rank นะ ถ้าวันไหนที่มึงดวงไม่ดีมึงก็จะไปเหมือนฝั่งตรงข้ามมึงก็เหมือนเล่นคนเดียวแล้วมันแจกกัน 3-4 ตัว ฝั่งตรงข้ามเล่นเป็น5ตัวยังไงก็ไม่ไหวนะครับนี่คือความจริงนะผมไม่ได้แบบ จะพูด ให้มันอันนี้นะเว้ยแต่ว่ามันคือความจริงกับการโซโล่ นะครับแม่งเจอแบบนี้จริงๆฝีมืออย่างเดียวไม่พอต้องมีดวงการสุ่มทีมนะครับ สรุปเลยสกิลแมนถามว่าลำพิ้วขึ้นไหมผมว่าพิ้วขึ้น มันดูแบบลื่นตา หรือว่าเป็นเพราะว่าผมไม่ได้จับนานปะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ก็ลองไปเล่นดูนะ สำหรับคนที่มี skin นี้ ใครที่ไม่มี skin นี้ก็ส่วนน้ำหน้า ตอนเขาแจกมึงไม่รีบทำ เนี่ย ล้อเล่นครับ <coughs> โอเค ผมว่าเพื่อนจะชอบคลิปแบบนี้นะครับถ้าชอบลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ช่องผมด้วยนะครับอย่าลืมติดตามเพจผมด้วยนะครับผม baswinX2 แล้วก็ คำพูดคำจาใดที่ไม่สุภาพกราบขออภัยเพื่อนทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับไว้เราเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายโชว์คน